ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้จะปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น เสียงอ่านพระไตรปิฎก โดยวาสโนภิกขุ พระสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่มที่เก้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่หนึ่ง ทีฆนิกายสีลขันธวรรค ทิฏฐิสอง ทิฏฐิหก หกสิบสอง ข้อที่ยี่สิบหก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ยังมีธรรมอย่างอื่นอีกแลที่ลึกซึ้งเห็นได้ยาก รู้ตามได้ยาก สงบ ประณีต จะคาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียด รู้ได้เฉพาะบัณฑิต ซึ่งตถาคตทำให้แจ้งด้วยพระปัญญา ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้ตาม ที่เป็นเหตุให้กล่าวชมตถาคตความเป็นจริงโดยชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ธรรมเหล่านี้เป็นไฉน ก ปุพพะบุพพันตกัป ปิกาทิฏฐิสิบแปด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกำหนดขันธ์ส่วนอดีต มีความเห็นไปตามขันธ์ส่วนอดีต ปรารภขันธ์ส่วนอดีต กล่าวคำแสดงทิฏฐิหลายชนิดด้วยเหตุสิบแปดประการ ก็สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น อาศัยอะไรปรารภอะไร จึงกำหนดขันธ์ส่วนอดีต มีความเห็นไปตามขันธ์ส่วนอดีต ปรารภขันธ์ส่วนอดีต กล่าวคำแสดงทิฏฐิหลายชนิดด้วยเหตุสิบแปดประการ สัสสตทิฏฐิสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีทิฏฐิว่าเที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง ด้วยเหตุสี่ประการ ก็สมณพราหมณ์ผู้เจริญเหล่านั้น อาศัยอะไรปรารภอะไร จึงมีทิฏฐิว่าเที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง ด้วยเหตุสี่ประการ ปุพเพ นิวาสานุสติญาณ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้ อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรตั้งมั่น อาศัยความประกอบเนืองเนือง อาศัยความไม่ประมาท อาศัยความมนสิการโดยชอบ แล้ว บรรจุ เจโตสมาธิอันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิต ตามระลึกถึงขันธ์ ที่อาศัย อยู่ในกาลก่อน ได้หลายประการคือ ตามระลึกชาติได้ หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้าง สามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง ห้าชาติบ้าง และสิบชาติบ้าง ยี่สิบชาติบ้าง สามสิบชาติบ้าง สี่สิบชาติบ้าง ห้าสิบชาติบ้าง ร้อยชาติบ้าง พันชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ร้อย หลายร้อยชาติบ้าง หลาย พันชาติบ้างหลายแสนชาติบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนี้ มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณวรรณะอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยความสุข เสวยความทุกข์อย่างนั้นๆมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้ไปเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้น เสวยความสุขทุกอย่างนั้นๆมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้น แล้วได้มาบังเกิดในภพนี้ ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยที่เคยอาศัยในกาลก่อน ได้หลายประการพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ฉะนี้ การกล่าวอย่างนี้ว่าอัตตาและโลกเที่ยงคงที่ตั้งมั่นอยู่ดุจยอดภูเขา ดังตั้งอยู่นั้น ตั้งตั้งอยู่มั่นดุจเสาระเดียด ส่วน สัตว์เหล่านั้นย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไป ย่อมจุติย่อมเกิดแต่สิ่งที่เที่ยง เสมอคงที่มีอยู่แท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่า เพราะเหตุว่าข้าพระเจ้าอาศัย ความเพียรเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียรตั้งมั่นอาศัยความประกอบเนืองๆอาศัยความไม่ประมาทอาศัยความมนสิการโดยชอบ และบรรลุเจโตสมาธิ อันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิตตามระลึกถึงขันธ์อาที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อน ได้หลายประการคือตามระลึกได้ หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้าง สี่ชาติบ้าง หลายร้อยร้อยชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้าง หลายร้อยชาติบ้างหลายพันชาติบ้าง หลายแสนชาติบ้าง ว่าภพโน้นเรามีชื่ออย่างนี้อย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวย ทุกข์อย่างนั้นนั้น มีกำหนดอายุได้เพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้น แล้วก็ได้ไปเกิดในภพโน้นแม้ในภพนั้น เราก็มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้น แล้วได้ไปบังเกิดในภพโน้น แม้ในภพนั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้นเสวยความสุข ทุกข์ อย่างนั้นนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้นครั้นจุติจากภพนั้นแล้วก็มาบังเกิดในภพนี้ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศฉะนี้ด้วยการได้บรรลุคุณวิเศษนี้ข้าพเจ้าจึงรู้อาการที่อัตตา พร้อมอาการ พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ อาการที่อัตตาโลกเที่ยงคงที่ ตั้งมั่นอยู่ดุจยอดภูเขา ตั้งอยู่ดุจเสาระเนียด ส่วนสัตว์เหล่านั้น ย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไปย่อมจุติย่อมเกิดแต่สิ่งที่เที่ยงเสมอคงที่ มีอยู่แท้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานที่หนึ่ง ซึ่งพราหมณ์บางจำพวก อาศัยแล้วปรารภแล้วจึงมีทิฏฐิเห็นว่าเที่ยง ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง สัสสตทิฏฐิสี่ ยี่สิบแปด ข้อที่สอง อันหนึ่งในฐานะที่สอง สมณพราหมณ์ ผู้เจริญด้วยอาศัยอะไร ปรารภอะไร จึงมีทิฏฐิว่าเที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางคนในโลกนี้อาศัยความเพียร เครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรตั้งมั่น อาศัยความเพียรประกอบเนืองๆ อาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วบรรลุเจโตสมาธิอันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิต ตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยในกาลก่อน ได้หลายประการ คือตามระลึกขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้สังสารสังได้วัตตะได้สังสาร วิวัตตกัปหนึ่งบ้าง สองกัปบ้าง สามบ้าง สี่บ้าง ห้าบ้าง สิบบ้าง แม้ว่าในกัปโน้นเรามีชื่ออย่างนี้ อย่างนั้น ในมีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยความสุข เสวยทุกข์อย่างนั้นนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติ จากนั้นแล้วได้ไปไปเกิดในกัปโน้น แม้ในกัปนั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุข เสวยทุกข์อย่างนั้นนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจาก นั้นแล้วได้มาบังเกิดในกัปนี้ ย่อมตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ ในกาลก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการ พร้อมทั้งอุเทศฉะนี้ เขากล่าวอย่างนี้ว่า อัตตา และโลกเที่ยง คงที่ตั้งมั่นดุจยอดภูเขา ตั้งมั่น ดุจเสาระเนียด ส่วนเราทั้งหลาย ส่วนเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ย่อมแล่นไป ท่องเที่ยวไป ย่อมจุติ ย่อมเกิดแต่สิ่งที่เที่ยงเสมอคงที่อยู่แท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ข้าพเจ้าอาศัยความเพียรตั้งเผากิเลส อาศัยความเพียรตั้งมั่น อาศัยความประกอบเนืองๆ อาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบ แล้วบรรลุเจโตสมาธิเป็นเครื่องตั้งมั่น แห่งจิต ตามวาระระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ คือตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายสังสารวัฏวิวัฏ กัป หนึ่งบ้าง สองกัปบ้าง สามกัปบ้าง สี่บ้าง ห้าบ้าง สิบบ้าง อาศัยในกาลก่อนที่เคยอาศัยในกาลก่อน ว่า กัปโน้น เรามีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาการอย่างนั้น เสวยสุข เสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติ จากนั้นแล้วได้ไปเกิดในกัปโน้น เสวยสุข แม้ในกัป นั้นเราก็มีชื่ออย่างนั้น มีโคตรอย่างนั้น มีผิวพรรณอย่างนั้น มีอาหารอย่างนั้น เสวยสุข เสวยทุกข์อย่างนั้น มีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ครั้นจุติจากนั้นแล้วได้มาบังเกิดในกัปนี้ ย่อม ตามระลึกขันธ์ที่อาศัย ในกาลก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ฉะนั้น ด้วยการ ได้ ด้วยการได้บรรลุคุณวิเศษอย่างนี้ ข้าพเจ้าจึง รู้อาการที่อัตตาและโลกเที่ยง คงที่ตั้งมั่นอยู่ ดุจยอดภูเขา ตั้งมั่นอยู่ ดุจเสาระเนียด ส่วน เหล่าสัตว์นั้นย่อมแล่นไป ย่อมท่องเที่ยวไป ย่อมจุติ ย่อมเกิด แต่สิ่งที่เที่ยง เสมอคงที่อยู่ ดุจดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี่เป็นฐานที่สอง ซึ่งสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง อาศัยแล้วปรารภแล้ว จึงมีทิฏฐิว่าเที่ยง ย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าเที่ยง